สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงทั่วไปของชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2565 นะคะ เป็น ดวงทั่วไปเนาะ ไม่ได้เจาะจงของคนใดคนหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ก่อนดู เสร็จ ปูอยากให้คุณดูด้วยการมีสติและก็มี ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนนำไปตัดสินใจอะไร วันนี้ลิ้นรัวนะคะ ปากช้ากว่าสมอง <laughs> สำหรับชาวราศีตุลนะคะ เดือนตุลาคมเนี่ยเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างที่เรียกว่าไม่อยู่กับที่เลย เป็นการที่ นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ นะคะไพ่ประจำตัวของคุณได้เดอะชาริออตเห็นไหมเอ่ย เนาะได้ไพ่ชาริออตเข้ามาเป็นไพ่ของการที่คุณเป็นนักสู้มากๆนะคะ มีอะไรก็ตามแต่คุณจะใช้สติใช้สัมปชัญญะใช้ความฉลาดของคุณ ใช้ความถนัดของคุณ ในการที่จะต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคที่คุณได้พบเจอนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างที่จะเคลื่อนที่เคลื่อนเขาเรียกว่า เคลื่อนที่เคลื่อนไหวบ่อย แล้วก็เป็นเดือนของการเดินทางค่อนข้างเยอะ คุณเห็นไหมคุณได้ไพ่แบบ <laughs> ดวงของคุณเดือนนี้นะ คุณได้อัศวินทั้งดาบ อัศวินไม้ อัศวินดาบ มันเป็นบ่งบอกถึงการ เดินทางนะคะ เป็นการเดินทางด้วยใจที่ฮึกเหิม ด้วยใจที่มุ่งมั่น ด้วยเลือดนักสู้นะคะ แล้วยิ่งได้ไพ่ ชาริยอตเข้ามาแล้วเนี่ย บางคนเนี่ยเดินทางไกลถึงต่างจังหวัดต่างประเทศไปได้เลยนะ แล้วก็ไม่ใช่ไปเที่ยวนะ เป็นเรื่องของการทำงานล้วนๆนะคะ แล้วก็เป็นของการที่เราไปด้วยความคาดหวังว่าเราจะต้องได้อะไรกลับมา เป็นการที่ ขุนศึกทะลวงฟันไปเพื่อที่จะได้รับชัยชนะเข้ามา นี่คือความรู้สึกความฮึกเหิมของคุณ หลายคนเนี่ยปูมองว่าการเดินทางลักษณะเนี่ยน่าจะไปทำงานเป็นประเภทแบบ วิศวกรไหมคะ ผู้รับเหมาก่อสร้างที่จะต้องเดินทางไปประมูลงานในช่วงนี้เนาะ เพราะว่ามันจะต้องแบบมีการที่เราต้องไปเสนอราคานะคะ ไปแย่งชิงลูกค้ากัน หรือว่าถ้าคุณไม่ได้ทำงานในสายของรับเหมาก่อสร้าง สถาปนิกวิศวกร คุณก็อาจจะทำงาน เกี่ยวกับการเป็นล่าม การแปลภาษา การใช้ภาษาอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันจะต้องมีการประกวดราคากัน มันจะต้องมีการสู้กัน ใช้กึ่น ใช้เทคนิคมากพอสมควรนะคะ คุณถึงจะได้งานนี้มาเนาะ ไพ่บ่งบอกได้เลยนะว่าคุณสู้มาก คุณเป็นคนฉลาดนะคะ ชาวราศี ท่าน ชาวราศีตุล คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีของอยู่กับตัว แต่เหมือนกับว่าในช่วงเนี้ย มันจะเป็นช่วงที่ใครๆเขาก็อยากได้งานกัน เพราะฉะนั้นการห้ำหั่นการสู้กันในสนามสมรภูมิของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มข้นพอสมควร แต่ว่าคุณเป็นเลือดนักสู้อย่างที่ปูบอก คุณได้ราชาดาบเข้ามา แล้วก็ยังได้อัศวินดาบเข้ามา ระวังเรื่องความใจร้อนเนาะ ระวังเรื่องความใจร้อนการตัดสินใจอะไรรวดเร็วอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เสียงานได้ นะคะ แต่ว่าถ้าคุณได้ไพ่ใบนี้มายังไงซะ ปูก็มองว่าคุณก็สู้จนกว่าจะชนะ คุณก็สู้จนกว่าคุณจะได้นะคะ แล้วมันก็ยัง แต่ในเดือนนี้มันยังเป็นไพ่ของการที่ปูไม่ฟันธงนะ ว่าคุณจะได้งานไหม เพราะว่าไพ่สรุปของคุณมาเนี่ยค่ะ มันยังได้ไพ่สามไม้เท้าอยู่ นั่นหมายความว่ามันยังต้องรอการ รอคำตอบ การรอคอย การที่ มองว่าเอ๊ะต่อไป มันจะเป็นยังไง มันยังมีเรื่องของการรออยู่ ปูก็เลยคาดว่าหลายๆคนชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมเนี่ย น่าจะต้อง เดินทางไปเพื่อประสานงาน แล้วก็รอคำตอบอยู่นะคะ นั้นหลายคนเดินทางต่างประเทศแน่นอน เพราะว่าไม่ได้ Magician กับ The World เข้ามา ก็อาจจะต้องไปภาษาที่ใช้ภาษาที่2 ใช้ภาษาที่3 อย่างเงี้ยก็ได้ บางคนก็อาจจะไปถึงทวีปยุโรป บางคนก็ทวีป ออสเตรเลีย นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นคนที่เป็นออฟฟิศล่ะ ถ้าคนในออฟฟิศไม่ใช่คนที่ทำงานที่จะต้องเดินทางอย่างเงี้ยเนี่ย ดวงของคุณจะเป็นยังไง ปูมองว่าคุณก็ต้องสู้อยู่ดีนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้ก็มี ต่อให้คุณไม่ได้ไปสู้กับคนข้างนอก คุณก็ต้องสู้กับคนภายในองค์กรของคุณเหมือนกัน ลักษณะของเด็กหรือบริวารของคุณเนี่ย เขายังคาดหวังกับคุณมากเกินไปนะคะ หวังว่าคุณอาจจะต้อง คาดหวังว่าให้คุณอ่อนโยนลงกว่านี้ เพราะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างที่จะดุ แล้วก็ ใช้อารมณ์มากพอสมควรเนาะ มันก็เลยทำให้เด็กๆ หรือทำให้บริวารของคุณเนี่ยรู้สึกถึงความ aggressive ถึงความรุนแรงของคุณมากๆนะคะ ทีนี้ถ้าคุณใจเย็นลง คอยถามไถ่เขา แล้วก็พยายามที่จะแบบอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดีขึ้น แต่ว่าในเดือนนี้คุณจะยังไม่ได้สนใจในเพื่อนรอบข้างอะไรมากนัก ปูคิดว่าคุณน่าจะสนใจในงานของคุณที่มันกำลังวุ่นวาย แล้วคุณคาดหวังในเรื่องของความสำเร็จอย่างเงี้ยมากกว่า มันก็เลยทำให้การ เขาเรียกว่าปฏิสังคมกับคนรอบข้างเนี่ยค่อนข้างที่จะยังไม่ได้ สนุกสนานอะไรมากนักนะคะ คุณขอไปเขาเรียกว่า ขอไปยุ่งเรื่องงานก่อน เดี๋ยวเรื่องเด็กๆ หรือว่าเรื่องเพื่อน หรือว่าเรื่องอะไรเงี้ย ค่อยว่ากันทีหลัง ในเรื่องของการเงิน ไม่ได้ ไพ่มันไม่ได้บ่งบอกเนาะว่าคุณการเงินของคุณเป็นยังไง แต่ว่าด้วยการที่คุณได้เมจิเชียนเข้ามากับได้ไพ่ ราชาถือถ้วยเข้ามาเนี่ยปูก็ยังมองว่าการเงินของคุณอะยังไปได้อยู่นะคะ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเนาะแต่ว่าการที่คุณทำงานหนักขนาดเนี้ยมันน่าจะเป็นเรื่องของความสำเร็จเรื่องของตำแหน่งเรื่องของความมีชื่อเสียงหรือมันเป็น KPI ของคุณเป็นเป้าหมายของคุณไหมที่คุณจะต้องทำมันให้ได้นะคะ มันก็เลยจะอาจจะต้องแบบคุณจะต้อง take action ที่มัน เยอะพอสมควร ทีนี้พอคุณทำงานเยอะเดินทางบ่อยผลที่ตามมาก็คือ เรื่องของการพักผ่อนน้อยนะคะ มีเรื่องของการพักผ่อนน้อยแล้วก็ระวังเรื่องของออฟฟิศซินโดรมด้วยก็เป็นไปได้เช่นกัน เนาะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นไพ่มันก็ยังบอกว่าอยากให้คุณ ขับรถเร็วอะ เดือนตุลาคมเนี่ยเป็นเดือนที่หนึ่งที่คุณขับรถเร็วแล้วก็ระวังเรื่องของการ มีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะคะ ปูไม่แน่ใจว่า คุณตุลคุณคาดหวังอะไรกับโปรเจกต์นี้หรือว่างานนี้ไหมคะเพราะคุณในลึกๆขนาดเพราะ ลึกๆในใจเนี่ยความรู้สึกของคุณเนี่ยคุณยังมีความเครียดมากพอสมควรนะความรู้สึกกลัวความรู้สึกเครียดความรู้สึกว่ากลัวมันไม่ได้อย่างที่คุณต้องการคุณก็เลยเหมือนกับคุณต้องพยายามให้มันหนักมากๆเพื่อที่จะ ให้ได้ผลลัพธ์มันออกมาดี บางคนก็น่าจะเรื่องของ KPI อย่างที่ปูตั้งเป้าไว้สำหรับคนที่ทำงานบริษัทแต่ว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการมันก็น่าจะคาดหวังในเรื่องของยอดขายหรือการปิดดีลหรือเรื่องของการที่คุณอาจจะอยากได้งานนี้มากๆมันเป็นลักษณะของการที่คุณจะต้องแข่ง มีคู่แข่งนะคะแล้วคุณก็ ต่อให้คุณมั่นใจแล้วก็ทำดียังไงสู้ยังไงเนี่ยในใจลึกๆคุณก็ยังรู้สึกไม่มั่นใจอยู่นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับเดือนตุลาคมชาวราศีตุล ก็เป็นเดือนที่คุณฮึกเหิมแล้วก็สู้ super fight มากๆนะคะ เพื่อเรื่องงานของคุณเนาะเพราะว่าในเรื่องของความรักคุณตัดไปเลยนะ <laughs> คุณมีคนที่ตัดเรื่องความรักมากในเดือนนี้นะคุณไปโฟกัสในเรื่องของงานอย่างเดียวเลยจริงๆในเรื่องของการเงินปูไม่ห่วงเพราะว่าคุณดูแล้วเนี่ยยังไงซะคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน แต่มันน่าจะเป็นเรื่องของความการอยากเอาชนะเรื่องของงานเรื่องของอะไรอย่างนี้นี่แหละค่ะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันดีมากกว่านี้นะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จหรือว่าไปแย่งงานมาได้หรือว่าไปแบบเอาชนะ ประกวดงานได้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีตุลเดือนตุลาคมก็ขอให้คุณโชคดีในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะแต่ว่าไพ่ของปูเนี่ยไพ่ยังไม่ได้บอกนะว่าคุณจะได้งานหรือไม่ได้งานหรือว่าผลของมันจะออกมาประสบความสำเร็จหรือว่าผิดหวังยังไงเพราะว่ามันยังได้เป็นไพ่ของสามไม้เท้าอยู่มันยังต้องรอดูกันต่อไปว่าผลมันจะเป็นยังไงนะคะแต่ปูเชื่อว่า คุณตุลคุณทำดีที่สุดแล้วถ้าทำดีที่สุดแล้วถ้ามันได้นั่นคือสิ่งที่คุณสมควรที่จะได้รับนะคะแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครั้งหน้าสู้กันใหม่ คุณเป็นเลือดนักสู้อยู่แล้วนะคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลแต่สิ่งที่ปูเป็นห่วงคุณก็คือคุณจะเครียดค่อนข้างเยอะนะคะเครียดเยอะเครียดหนักมีความไม่มั่นใจมีการไม่มีความสุขมีการอึดอัดนอนไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งไพ่มันก็ ระวังเรื่องความเครียดอย่างที่ปูบอกละกันเนาะ มันอาจจะเป็นงานสำคัญสำหรับคุณก็ได้ปูก็ไพ่ก็ไม่ได้บอกอะไรมากนะคะก็สำหรับชาวราศีตุลก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ